บ้านเซินตินี่บ้านเซินพี่น้องมาคันที่2นะครับ80โลนะครับก็สิมาฮอด ยันมานะครับผม49แรงนะครับบ้านเซินบ้านเซินอาจจะเป็นคันที่3นะครับนี่ คันแรก40แรงเฮ็ดยามมื้อคืนนะครับ คันที่2 70แรงเฮ็ดยามมื้อเช้านะครับ70แรงน่าจะเป็นสีเขียวนะครับ คันนี้ก็จะเป็นสีเขียวคือกันละวันนี้ นะครับตัวนี้ ยันมานะครับผมเป็นคันที่3ของหมู่บ้านแล้วนะครับบ้านเซินนะครับ แล้วก็มี FC เก่านะครับทางสุวรรณคูหานี่นะครับหนองบัวลำภูเพิ่นสั่ง หัวคีบนะครับ เอามาเติมระบบให้กับปากไอ้เครื่องยกมันอีกคันหนึ่งนะครับเป็น40แรงนะครับแต่ว่าบ่รู้ว่าบ้านใดนะครับ เพิ่นจะเอาปากคีบมาเติมระบบให้นะครับ คือว่าแต่ว่าผมนัดเดือนกุมภานะครับคือเพิ่นมีแนวยกมันอยู่แล้วล่ะเป็นกระบอกเดียวนะครับ แล้วผมจะเอาหัวคีบมาเติม ไอ้ใส่เครื่องยกมันให้เพิ่นเป็นได้สองอย่างเลยครับคือเป็นปากคีบก็ได้ เป็นแนวยกมันพร้อมนะครับแต่ราคาก็ น้องหลักนั่นหลักแสนน้อยๆนะครับผมเพราะว่ามันก็ราคาสูงอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็คีบได้คือกันแหละครับผม ตัวนี้ นะครับยันมานะครับบันเซินนะครับคันที่3นะครับหลังจากเขาติดวังหันคันแรกอยู่ จังหวัดอุดรนะครับบ้านบักหยานะครับคันที่4แล้วก็แล่นมาชั่วโมงน้อยๆนะครับฟ้าวแห้งครับยันคำก่อน อันนี้กับว่าท่านแล้วนะครับต้องแล่นไปทาบอต่ออีกนะครับอีกเหลืออีกคันหนึ่งนะครับของสำหรับมื้อนี้นะครับ มื้ออื่นก็ยังจะติดเชียงคานต่อกับอำเภอเมืองแล้วก็ได้แล่นไปส่งผ่านนะครับจังสิ ง้อหัวกลับโคราชต่อเลยนะครับผม นี่นะครับ ครับสำหรับผู้ใดอยากได้ก็จังสั่งล่วงหน้านะครับงานก็เข้ามาเรื่อยๆครับมื้อละคันสองคันอยู่ครับช่วงนี้ มื้อวานก็ทางปากคำนะครับ36แรง มื้อนี้ก็ทาง ยางตลาดนะครับผม50แรงนะครับผมเข้าทุกมื้อนะครับพี่น้อง ยางตลาดนะครับเลาะๆบ้านที่ผมไปติดวังหันนะครับวัง2-3มื้อวังหันเนี่ยพี่น้อง โอเคพี่น้องเนาะนะครับโครงสร้างจุดต่างๆของยันมา นะครับพวก ชุดมันก็บ่คือกันนะครับยันมาแต่ละคันพี่น้องต้องนะครับ ถ่ายรูปรถให้ผมเบิ่งน้ำก็ดีกันนะครับเวลาสั่งนะครับเด้อ นะครับพวกโมเดลพวกหยังมันบ่คือกันนะครับ โอเคพี่น้องเนาะจังมาเบิ่งกันนะครับผมกำลังลองน้ำมันนะพี่น้องตอนนี้ นะครับเป็นยันมานะครับ49แรงนะครับ เมื่อวานก่อนก็ไปติดยันมาอยู่อำเภอกระนวนนะครับผม จังหวัดไอ้ขอนแก่นนะครับผมนี่ก็อยู่ที่หนองบัวลำภูนะครับอำเภอสุวรรณคูหา บ้านหยังคือแม่บ้านนี้ผมก็ลืม บ้านเซินนะครับผมบ้านเซิน นะครับ FC ใกล้ๆมาเบิ่งได้นะครับบ้านเซินนะครับผมสุวรรณคูหา นะครับยันมา แล้วก็คูบูต้านะครับ ที่ว่าติดในบ้านนี้นะครับน่าจะประมาณคันที่3นะครับ เรียบร้อยนะครับผมเก็บเครื่องไม้เครื่องมือ นะครับตอนนี้เวลาอยู่ประมาณ 6:30 นะครับก็จะได้เดินทางไปจังหวัด หนองคายต่อนะครับไปอำเภอ ท่าบ่อนะครับ50แรงนะครับ น่าจะเดินทางประมาณชั่วโมงหนึ่งไปฮอดประมาณ2 ทุ่ม ก็สิติดจักชั่วโมงน้อยๆกันน่าจะแล้วบ่เกิน3 ทุ่มครึ่งนะครับ อยู่ประมาณนี้แหละครับแล้วก็ จะได้ หาหม่องอาบน้ำหม่องนอนนะครับ แล้วมื้อเช้าก็จะได้พ้อกันอยู่อำเภอ เชียงคานนะครับผมจังหวัดเลยต่อนะครับ70แรงเล่นของใหญ่นะครับมื้อเช้านะครับ มื้อนี้คนโทรมาถามหลายครับผม โทรมาถามบักหลายสั่งแล้วครับคนหนึ่งนะครับผม <laughs> ถามราคาเนี่ยนะครับ ที่ฟ้าวกันช่วงที่ว่ามันตกขี้นรกนะครับจังสิฟ้าวนะครับผมบ่เกี่ยงราคานะครับ ช่วงฝนลงเลงๆนะครับ แพงมาได้ก็ซื้อคือเก่านะครับผมช่วงนี้สิลีลากันจักน้อยนะครับ ช่วงฝนลงนะครับ สิพากันเลงนะครับผม เอาว้าย คือปิดไฟเนาะบัดที่นี่เนาะ เปิดไฟเนี่ยจักหน่อย นะครับ อันนี้เป็นแยกระบบพี่น้องเด้อ แยกระบบนะครับมองติดตามกันนี่นะครับผมช่องทางการติดตามนะพี่น้อง ช่องทางการติดตาม YouTube Facebook TikTok นะครับผม นะครับตัวนี้เป็นชุดแยกระบบนะครับผมสายไฮดรอลิก control 40 ลิตรนะครับสายไฮดรอลิก2สั้น2 SN นะครับผม นี่ครับระบบน้ำมันมีปัญหานะครับ ถ้ามันซึมมันหยังตามคอตามหยังเขาก็ขันเพิ่มนะครับคายออกเราขันเพิ่มนะครับ ตัวนี้นะครับผมฤดูหนึ่งฤดูกาลนะครับผม ถ้าพวก งานไอ้มันอันนั้นเนี่ยเขาก็เปลี่ยน O-ring เขาก็ได้นะพวก control นะครับถ้ามันมีปัญหาคือ control มันสึกนะครับ ถ้ามันเป็นอย่างไรเขาก็เปลี่ยนเฉพาะคอนไอ O-ring นะครับผม ตัวไม่ใช่ครับตัวประมาณสำนิโป้เขานะครับตัวนี้ ถ้ากระบอกมันห่างนะครับอยู่ในรับประกันเขาก็นะครับ เคลมให้พี่น้องเด้อส่งบริษัทนะครับ สายดึงถ้ามันขาดนะครับใส่ต่อไปนะครับพี่น้องก็สั่งกับอูเขาได้นะครับมีนะครับผม บริการถึงหน้าบ้านอันนี้ก็นะครับมาถึงหน้าบ้าน FC เลยนะครับ ตัวนี้ คือเก่านะครับคือเก่าตัวนี้ถอดออกได้นะครับผมเฮ็ดเป็นเพจให้นะครับสามารถถอดออกได้นะครับปกติ เอาผู้ใดไปอยู่ control เหรียญจังหวัดเนี่ย นะครับ ตัวนี้นะครับผม โยกไปดันโยก control เหรียญจังหวัดนี่แต่ดอก ตัวนี้กับ option นะครับต่างๆมาเขากับเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผมพี่น้องกับเบิ้งหลายตอนหลายคลิปหมดละ มีลายงามๆให้พี่น้องเขาเบิ้งนะครับ ตัวนี้แล้วจะโยก control เหรียญให้พี่น้องเขาเบิ้งจังหวะวางพื้นดินนะครับระนาบนะครับไม่สูงแล้วก็ไม่ต่ำจนเกินไปนะครับผม จังก็แล้วก็นะครับความสูงก็ต้องมาน้ำนะครับผม ความสูงก็ต้องหนีผ่าเขียวได้นะครับ จังหวะความสูงการวางนะครับเกาะง่ายๆนะครับมีหกหูนะครับ มีการผ่ากระชอกพร้อมนะครับ ความสูงต้องหนีผ่าได้เวลาเขาเทมันเต็มรถนะครับพี่น้อง ถ้าเขาหนีผ่าว่าได้หัวมันสิทับรถทับผ่าเวลามันเต็มรถนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเขาต้องคำนึงถึงทุกจุดเลยนะครับเห็ดแนวยกมันนะครับ นะครับ ถ้าพี่น้องอยากใส่ใบดันนะครับ ก็ใส่ได้นะครับ ผมปกตินะครับ ผม แต่ว่าถ้าเวลายกถ้าพี่น้องอยากถอดก็ถอดไว้ ให้ข้างๆก็ได้นะครับ ตัวนี้ปกติคือเก่านะครับ เพราะว่าที่เขาแยกระบบก็คือหนึ่งกระบอกติดมากับรถนะครับ มันน้อยนะครับแล้วมันยกบ่ได้หลาย เพราะฉะนั้นส่วนมากพี่น้องเขาก็เลยนิยมแยกระบบกันเพื่อได้กระบอกใหญ่ๆไปยกกันนะครับ300กว่าโลได้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมใครอยากได้ก็โทรมาสั่งจองล่วงหน้าเลยนะครับก่อนจะถึงฤดูฝน ถ้าปีใดฝนดีนะครับ ปีนั่นแหละครับ มีแต่คนอยากได้มือเดียวเลยนะครับ ผมมือใดปีใดฝนดีนั่น มันสิเน่าแล้วสิเน่าแล้วอยู่หั่นล่ะพวกเจ้าก็บ่สั่งไว้ผมจัก3 เดือนเนาะสนุก นะครับมีแต่สายด่วนอยากได้เลยนะครับ ถ้ามันสิเน่านะครับ พี่น้องบ้านเฮามันเป็นจังซั่นล่ะฟ้าวยามของที่เสียหายนะครับ ตอนนี้ก็ซื้อเลขไปก่อนนะครับ เพื่อดวงดีครับ เบิดเดือนละเป็นหมื่นก็มีนะครับ มันที่เป็นจังซั่นนะครับบ้านเฮา โอเคพี่น้องไปพ้อกันอยู่ท่าบ่อต่อเลยนะครับเด้อเบอร์โทรนะครับ